สวัสดีทุกท่าน มาพบมาเจอกับช่องนายโพธินะ ก็ข่าวดีนะทุกท่าน ป้านงวันนี้จัดการนะ ไก่บ้านให้กินหนึ่งตัวเลย <laughs> ไม่มีอาหารกินแล้วนะ กับข้าวไม่มีกิน ป้านงก็เลยจัดการไก่หนึ่งตัว ส่วนป้านงนี่เพิ่นทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นนะทุกท่าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนบ้าเห็ดเนี่ย กำลังทำไก่อยู่ทุกท่าน กำลังถอนขนอยู่ตอนนี้ ป้านงนี่ อย่าบอกนะว่าต้มไข่เป็นอย่างเดียว <laughs> เป็นเมนูอย่างแน่เดี๋ยวนี้ ทอดไข่ แล้วก็ต้มไข่ ต้มมาม่าปลากระป๋อง <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ซื้ออาหารสูง
เอา วันนี้เราก็ได้กินต้มไก่ ใส่มดแดงเนาะ ใส่มดแดงแบบส้มๆ จังหน่อย เอาใส่ใบมะขามอ่อนก็ได้ เอา ไป เดี๋ยวเราลุยต่อ คนบ้าเห็ดแล้วก็ป้านงก็ช่วยกันทำไก่อยู่ วันนี้ตาวุฒิก็มานะท่าน ได้กินต้มไก่เลย เป็นย้อนตาวุฒินี่พ่อมาก็เลยได้กินไก่ มา เดี๋ยวเรามาติดลูกติ้งฝั่งนี้ต่อนะท่าน ติ้งฝั่งนี้ต่อ เอาลูกติ้งมาเรียงกันมึงดู นี่ตัวนี้ เอามาสองตัวจะได้ตัดให้มันซ้ำกัน เดี๋ยวเราตัดลูกติ้งนะท่าน ให้มันเสมอกันก่อน นะ วางพี่ เดี๋ยวตัดก่อน ให้มันเท่ากันก่อน ให้มันเท่ากัน ให้มันเตี้ย ตรงกลางมันจะได้พอดี เอา น่าจะได้การปะนี่ เท่ากันหรือยัง เป๊ะ โอ้ เดี๋ยวมาร์กอันนี้ก่อน แบ่งกันทุกท่าน 22 หรือเปล่า 22 น่าจะช่วง น่าจะเท่ากันนะ เป็นสากหรือเปล่า หาสากมาดู ดูในนั่นหรือมั้ง ปุ่น สากมา ป้านงเอาบันไดที่เดิมบ่ ไม่ย้ายบ่ โอเค ขยับมาทางนี้จักหน่อย เอาตะปูมา ใกล้ เดี๋ยวกัน อ่ะ แค่นี้ แค่นี้ วัดดู ประมาณนั้นแหละ เออ 203 229 229 เอาทุกคนมา แน่นโพดบ่ แน่นโพดเด้เนาะ ได้การ พอดี บ่แน่นโพด นะ ช่วยก่อน ระดับน้ำ เดี๋ยวมาจับจะนี่ กับเหลี่ยมนี่พอดี ดูก่อน ดีนะ อ่ะ มาเนี่ย มันแตกเว้ย เอา ได้การพี่น้องเอ้ย